ได้จ้า
โอ้ยดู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  อ้าวคนอยากให้ก็กลัว ลองดูสิลูก
แย่ตรงนี้เลยลูก
ไม่ต้องกลัว
เนี่ยแย่ไปปั๊บ เนี่ยถือไว้อย่างเงี้ยเดี๋ยวมันมาดูดเอง
เออถือนิ่งๆถือนิ่งๆพิงไว้
เนี่ยอย่างเงี้ย อ่ะ
ให้พี่ก็สอนให้พี่ก็สอนปะ
อ่ะ ไปยืนใกล้ๆนี่มา พร้อมยัง พร้อมแล้ว จับแน่นๆนะ อ่ะ นี่เห็นไหมมันจะแย่งกันแย่ตรงนี้ ถือ หนูถือแน่นๆลูก จับไว้เขาไม่โดนมือหนูหรอก ถือแน่นๆเลยลูก ถือครับ ถือ อ้าวไม่ถือ อ่ะลูก
กลัว
เอามาเปลี่ยนขวดนึงให้แครอทกระต่ายดีกว่ามา อ่ะ ให้แครอทดีกว่าง่ายๆอ่ะสองขวดนี้หนูมาให้ต่อนะ อ่ะพี่เอาคืนขวดนึงนะแลกกับเป็นแครอท
อมไปให้ใกล้ๆสิให้มันกินใกล้ๆ
หนูถือ หนูถือยาวๆ เดี๋ยวเขามางับเองนะหนูค่อยปล่อยใกล้อีกลูก